เรื่องของการถ่ายรูป ตั้งแต่มีกล้องตัวแรกเกิดขึ้นในโลกใบนี้ การถ่ายรูปก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในสังคมโลก ซึ่งมีส่วนสำคัญในหลาย ๆเรื่องเช่นการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์
อย่างเช่น
ผ่านจากรูปภาพที่บันทึกเอาไว้ราวภาพลักษณ์ของสถานที่และบุคคลก็ผ่านจากการถ่ายรูปเหมือนกัน
เรื่องราว
สยามนี้มีเรื่องเล่าในตอนนี้จึงขอนำเสนอพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก ลองมาฟังดูครับว่าพระองค์ดำรัสไว้อย่างไร เช่นเคยครับ หากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ ซึ่งจัดทำควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1124 ในหลวงกับการถ่ายรูป ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสกับรีเจนัลเดวิดช่างภาพชาวอังกฤษ ที่มีชื่อเสียงจากการฉายพระรูปพระบรมฉายาลักษณ์ราชวงศ์ทั่วโลก และได้เดินทางเข้ามาฉายพระบรมฉายาลักษณ์ของราชวงศ์ไทย และได้บันทึกไว้ในหนังสือ The Royal Family of Thailand ว่าเราไม่ค่อยชอบเวลาใครมาถ่ายรูปภรรยาของเรา เราจะรู้สึกหวงและอิจฉาบรรดาช่างภาพทั้งหลาย เพราะเราชอบถ่ายภาพพระราชินีด้วยตัวของเราเอง เราไม่เคยทิ้งรูปของเธอสักใบเดียว แม้ว่าจะมีบางภาพที่เราไม่ค่อยชอบก็ตาม มิสเตอร์เดวิดยังขอพระบรมราชานุญาตฉายพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ยามทรงเฮลิคอปเตอร์ พระองค์ท่านทรงปฏิเสธด้วยรอยแย้มพระสรวลและมีพระดำรัสว่าไม่ถูกต้องนะ เพราะเราไม่ได้ขับด้วยตัวเอง ภาพถ่ายที่ดีควรบอกความเป็นจริง คุณรู้ไหมว่ารูปครอบครัวของเราที่คุณถ่ายไปสำคัญกับประเทศไทยมาก เพราะรูปเหล่านั้นช่วยให้โลกเข้าใจประเทศไทย เมื่อโลกใส่ใจประเทศไทยเขาก็จะใส่ใจประชาชนของเรา